เชื่อปะแกในปีพศ 2568 นะ ใครราศีไหนหรือว่าเกิดเดือนไหนจะเจอคนโกงเงินเว้ยปีหน้าเนี่ยเป็นเดือนแห่งมหาโกง เพราะว่าเข้าสู่ในเดือนของไม้มะเสงมีโอกาสครับเป็นอสูรขโมยทรัพย์ยังคงอยู่ในช่วงปี 2567 และ 2568 นะแต่ที่โดนเต็มๆเนี่ยคนเกิดเดือนอะไรวะไปดูกัน พื้นฐานของคนที่เกิดในเดือนดังกล่าวนะครับ อันนี้จากที่เราทำนะฮะข้อมูลมานะจากข้อมูลในดวงนะ อันดับแรกเลยคือต้องบอกก่อนนะว่าคนที่มีโอกาสเจอนะครับเรื่องราวที่ทำให้คุณเน่ะเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับคนโกงเงินเว้ยอันเนี้ยระมัดระวังกันไว้หน่อยนะ โดยเฉพาะคนที่เกิดในเดือนกุมภาพันธ์ครับผม อันเนี้ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะต่อมาครับไม่เป็นสองรองใครครับ คนที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนครับผม โอ้โห อันนี้นี่คือเรียกว่าชงหนักๆนะครับผม เพราะว่ามันเป็นทั้งชง มันเป็นทั้งเฮง เป็นทั้งไห่นะครับผม แล้วโหทุกอย่างเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ แล้วต่อมาครับคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมครับ คนเดือนสิงหาคมอ่ะจริง ๆ แล้วอ่ะเขาในพื้นฐานนะมันเหมือนฮะนะ แต่ว่ามันเป็นฮะที่เรียกว่าเป็นพาราโบลา มีทั้งเจอขึ้นแล้วเจอลงนะครับผม ดังนั้นบทดีดีใจหายแต่บทเสียเนี่ยเสียเท่ากับดีเลยนะ หรือเบอร์เสียเยอะกว่าด้วยเขาถึงบอกครับว่าความ lucky ของคนที่เกิดในเดือนสิงหาคมเนี่ยในปีพศ 2568 เนี่ยเวลามันดีมันดีแค่ 6 เดือน แต่หลังจากนั้นเนี่ยอึดอัดนิดนึงนะโอเค แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามาหาตัวช่วยกันยังไง ต่อมาครับผมเชื่อป่ะแกคนที่เกิดในเดือนนี้จุกๆเลยนะ จุกๆ ใช้ว่าจุกๆจริง ๆ แล้ววันระมัดระวังเกี่ยวนั้นทางด้านการโดนโกง มิติของการโดนโกงเนี่ยมันมีความหลากหลายมากเลย การโดนโกงแบบประเภทแรกเลยคือโกงหลอกให้รักหลอกให้เชื่อหลอกให้หลงนะครับผมสำคัญเลยครับจะ generate ออกมาเป็นการเสียเงินเสียทอง เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย 2 คือการโดนถูกหลอกให้ลงทุนครับหรือว่าลงทุนมั่นใจเชื่อใจเชื่อใจกันแล้ว แล้วลงทุนต่อเจ๊งครับอันนี้โอกาสนะครับจะสูงมากเลยสำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤษภาคมแต่ที่สำคัญเลยนะ มันมีอีก layer หนึ่งเว้ย อันนี้ที่ peak สุดเลย ถ้าใน 4 เดือนนี้นะครับผมว่าแย่แล้ว แล้วถ้าเกิดคนที่เกิดใน 4 เดือนนี้ แล้วในปีเหล่านี้อ่ะโดนอ่ะจะเป็นยังไง อันนี้บอกลำลงว่ากอดเงินสดกันดีๆนะ เชื่อป่ะแกอีก 3 ปีที่กำลังจะบอกต่อไปนี้นะ หนัก ในปีพศ 2556 ครับผม อันเนี้ยมีโอกาสเจอโกง เจอการเบี้ยวหนี้เบี้ยวสินอยู่ตลอดเวลาเลย และต่อมาครับคือคนที่เกิดในปีพศ 2547 มันเหมือนกับโดนถูกเอาก้อนน้ำแข็งทุบหน้าแม่งหน้าชาเลยนะ การโดนโกงครั้งนี้ หรือการที่ทำให้เราสูญเสียเงินในรอบนี้อึดอัดลำบากลำบนแน่แท้เลยครับผม และสำคัญเลยครับ ย้อนกลับไปอีกนิดนึงคือคนที่เกิดในปีพศ 2535 ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะบอกเลยว่าในมิติที่คุณจะโดนนะ มันโดนเป็นเรื่องของการที่แบบโดนถูกให้ร้ายแล้วเสียเงิน โดนถูกเกิดเรื่องราวต่างๆ ที่รุนแรงแล้วเสียเงิน เสียเวลาบางทีเสียศูนย์ด้วยซ้ำดังนั้นวิธีการแก้ไขนะครับผมแนะนำนะฮะให้คุณนะครับไป ที่วิหารต้าเทียนเซียน วิหารต้าเทียนเซียนอยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่เทียนทะเล 22 ครับผมไปทำการนะฮะขอฝากดวงไว้กับองค์อาม่านะครับหรือองค์กิมบ้อนะฮะองค์พระแม่ซีหวังหมู่นะครับผมนะฮะที่วิหารต้าเทียนเซียนเทียนทะเล 22 นะครับผมนะฮะแล้วไปร่วมสร้างวิหารกันนะครับอันเนี้ยกำลังสร้างในรูปแบบที่เรียกว่าเต็มๆเลยนะตั้งแต่ฐานรากมาเลยนะครับผมโอกาสนะครับแล้วให้อากงครับอากงเฮงเจียนะฮะไปช่วยปัดเป่าคุณครับคุณนะฮะปักหมุดที่วิหารต้าเทียนเซียนเทียนทะเล 22 นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมรบกวนครับฝากกดติดตามกดหัวใจที่สำคัญเลยครับบอกให้พิมพ์คอมเมนต์มาว่าอย่าโดนอีกเลย